กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆนะนะทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาทำอะไรวันนี้เรามา เรามาจับปลาครับผมสูบน้ำใส่ตะกร้าครับ สูบน้ำใส่ตะกร้าแล้วก็น้ำสระแห้งครับ ดูปลาครับท่านผู้ชม ดูปลาครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับคนจับครับคนจับปลาครับ นี่กองเชียร์ครับกองเชียร์อยู่ตรงนี้ครับ <laughs> นี่ครับนี่คนจับครับคนจับสองคนครับ อ่าครับอ๋อครับ นี่ครับคนจับครับผม น้ำใกล้แห้งแล้วครับ ปลาก็เยอะมากๆเลยครับ นี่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  ไหนยายปานจับโซ่เหรอไปในแหดินเด็ดๆนะ <laughs> เกียขำไปเลย จับโซ่เหรอจับโซ่เหรอ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย
เอาลงแล้วจ้า
<laughs> ใส่น้ำโป้เนี่ย
โอ้ใจครับ
ปูจีโอ้กิมหลวงแล้วว่าปู
โอ้ย มันจะเล่นยำตะกังอะ
โอ้ยกิมใหญ่มากครับ นี่ครับน้ำใกล้แห้งแล้ว
แรงด้วย
นี่ครับน้ำใกล้จะแห้งแล้วครับ บรรยากาศครับวันนี้ตอนกลางวันครับตอนเที่ยงพอดีครับ เกียร์ขำกี้โป้ สุดยอดเลยครับผม อือ โอ้ยมีแต่แหละปลาทั้งนั้นเลยครับปลานิลครับ ครับผม นี่ครับผมปลาครับ ปลาครับปลานิลทั้งนั้นครับ โอ้นี่ลูกมันก็นี่ โอ้ลูกปลานิลครับ นี่ครับปลาโอ้นี่ตัวใหญ่เนาะ นี่ครับนี่คนจับครับผม โอ้ไปบุแล้วไปบุแล้ว นี่ครับนี่ครับ ปึ๊บ หอยกระไรเนาะ
ไม่เอา
สุดยอดเลยครับ
นี่ไงไทย ตัวใหญ่ตัวใหญ่
<laughs> ตัวใหญ่มากเลย นี่นี่ครับนี่ครับโอ้โหไปแล้ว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  มาลุ้นไปด้วยกันครับว่าจะได้เยอะหรือว่าได้น้อย
อะไรเยอะเลยเออเป็นหางเลย
<laughs> นี่ครับผม เยอะมากๆเลยครับ โอ้ปูคงเหรอ
เข้าถึงเขาสูง
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าน้ำโป้มแกละ ฮึบ อึบ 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 ไม่โลปะจะเลาะ โอ้ นี่ครับมีกบด้วยครับ
ตัวใหญ่ไงตัวใหญ่
นี่ครับผมตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ โอ้
ไม่ว่ามันกับม่วงมันกับม่วงหมด
นี่มีแต่ปลาทั้งนั้นครับ ฮึบ เนี่ยป่านเอาไปใส่ถุงแล้วมันกระต่ายอ่องไงกะใส่เฟ่กะ
ไอ้ไข่แป้งตัวนั้นนะหยิบอะ ทำไมไม่หยิบอะ
เดี๋ยวก่อนมันไปนู่นแล้วครับ นี่ตัวใหญ่มาก
เก็บไว้ลูกเดี๋ยวโล ไอ้ปลาดำปลาอย่างแท้พี่
เห็นหน้าครับ
ไอ้ปลาเนี่ยปลาดำนะ รู้แล้ว
นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เอาเอาโก้มา
โอ้นี่อีกตัวครับ
แล้วมันยังแค่มันเอามาที่เอามา
นี่ครับ มีหอยนะครับโอ้โอ้นี่มันตัวกะ โอ้ กองเชียร์ครับเยอะเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาหมู ปลานิน
นี่ครับได้เยอะแล้วครับได้เยอะแล้ว ใกล้จะครึ่งโป้สีแล้วครับผมเออ เออฮะไฟอยู่ปุ่นนะเออเออ
โอ้ยใส่ไปแล้วเยอะเยอะแยะเลย
โอ้เยอะแยะเลยครับ นี
เดี๋ยวก่อนเนาะ
่
ขอค้างน้ำไหม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ฮะเออ เออ
ขอค้างมาเดี๋ยวนี้นี้ไป
โอ้หอยตะแกนหลวง อุ้ยอืมปักมือ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโดดขึ้นไปแล้วครับ
เอาปอไปปอไป
โอ้ <laughs> หลุดมือ
เยอะมาเออมัน
เยอะแยะเลยครับปลาครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โห เออ เออถอยก่อนถอยก่อน เออ เออ อืม เอานี่ครับผมนี่ครับอือหือ มาลุ้นไปด้วยกันครับ
มาละมองมาละมองมาละ
มาลุ้นไปด้วยกันครับผม
กุ้งก็มีหอย
เออ
กุ้งเยอะเลย
กุ้งมีกะ
อืมเยอะเลย
โอ้ยกุ้งเยอะเลย เออ อืม
โอ้ยเอ๊ะ
อะไรไปติ๊กงมเลย
กบมากัน
เอานะเอางมเสียงๆกันนะ
เอาโป้มา
กำเดียวไปได้
โป้เอ็นน้ำมันไหนวะ โอ้ยมองนี้มันเยอะจัง หมดเลยเยอะเลย
<laughs> คุณว่าอะไรก็จับปลาสองมือไอ้อะ
ปลาสองมือ
<laughs> โอ้โหไปแล้วครับมาแล้วครับโอ้ดีฟแล้วครับดีฟแล้ว <laughs> ไปเข้าองตีนะ อืมโคตรใหญ่อะ โคตรใหญ่อะ พี่เคียง นี่ครับนี่ครับโอ้โหจับแล้วครับจับแล้วครับ นั่นเนาะหม้อมันเอาไปเลี้ยงกันหมดเนาะเนาะ เลี้ยงในต้องอะ เฮ้ยเอาเดิน เลี้ยงในต้อง นี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยปลาครับ
กุ้งเนาะ
นี่ครับในนี้อีกเยอะเลยครับ ตีตัวแดงๆให้ลูกมันเนาะ
อืมหอกุ้ง
มีอยู่น้องวันนี้ในฟักตบปุ่นเนาะมันน่ะมันน่ะฟักตบปุ่นนะครับอือหือ อือหืออือหือ สุดยอดครับจับใส่จับใส่ครับ
หอยไม่ต้อง ขังเลย
อือหือ
โอ้มองยังไงนะเหรอ
ไหนเออนี่นี่เนาะ
โอ้เจ๊ไปทำเหรอ
ไม่ได้ปื้ดแดะ
คุณเราเป็นคุณเอานั่นที่นี่แก
สุดยอดเลยครับในในหลุมนี้อีกเยอะครับอือหือเต็มหัวครับ
เต็มหัวเลย
อือ อือ นี่ครับผม
โอ้กุ้งกันนะปะ
กุ้งไหลกะ
กุ้งนะ
โอ
เยอะอยู่
้ หอยเชอรี่
เลยเหรอ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหมงเนี่ย
ผ้าป่าเยอะโห
โอ้โห
กล่องนี้รุดรุดรุด กล่องนี้เยอะแยะเลย
ครับอือตรงนี้เยอะมากเลยครับ แข่งขำคิโป้
โอ้ยมาถ่ายนั่นแหละ
สุดยอดเลยครับ
เยอะเลยปลาลูก
อะโลอะโตนครับ
โอ้ยสองมือเลย โอ้
<laughs>
กล่องนี่แน่ปะ ไปก่อนไปก่อน
โอ้โหหนักอะ หัวเต็มหัวจิ้วหัวจิ้มเนาะโอ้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 ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ก็ก็ยิบอยู่แล้วก็สามแล้วเนาะ
โอ้โอ้โอ้ ยิบคำสามก็มีกะ
เออ
อืม
โน่ดูสองมือ หลัง
หมอมีน้องว่าหมอมีอ่ะนี่กับปันนี้นั่นน่ะร้องว่ามาแน่มาแน่ โอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> โอ้เต็มโป้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เต็มโป๊ะน้ำโป๊ะเต็มนะ
อันนี้โป้เต็ม
ป่าไผ่
<laughs> นับป่าได้อยู่ไอ้อะ โอ้ เนี่ยน้องวันในหัวกับโลกเนี่ยมันได้อะ เอาไปขายนะนี่แหละ
ขาย
นี่ครับบรรยากาศตอนแดด
โอ้ย
แดดไม่จ้าครับ
นายนาก็ยังไม่ได้ดำเลย
<laughs> นาก็ไม่ได้ดำห่วงจับปลาก่อนครับ
จับปลาก่อนเห็นไหมแหละ เดี๋ยวสูจับปลาก่อนสูไม่ลง
สุดยอดเลยครับผม อือ แต่เดี๋ยวคืออะไรจะปั่นมงนั่น
มุงนี่
อืม
โอ้ยมันมุงนี่โล
มุนก็มีครับ
ถ้าตอมาไฟหาใส่ปลาดุกปลาหลุมมุนแบบนี้
มีสักตัว
เยอะแยะปลาเออ เออเนี่ยมันมีขี้เปอะเยอะแยะเลย
นี่น่าจะเยอะน่าดูเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ อืม คือ เอาไปเอาจะได้มันเนาะ ครับเหลือนี่มงสุดท้ายแล้วครับ โอ้ยเต็มครึ่งครึ่งโป้ครับ โอ้กากกากสองกระสอบนั่นเด็กเต็มซาแฟตนั่นนะนะ นี่ครับผม นี่ครับผม กะเอาเดินว่าเจ้ามันหาละอีอะ ยอดเลยครับ นี่ครับ
ตั้ง
นั่นนะครับยิบเอาเด้อไปนะ
เดี๋ยวไปรอลุ้นกันบนครับสรุปผลงานครับ นี่นะครับสำหรับผลงานของเราวันนี้ สมผลงานสูบสระเมื่อกี้ครับ นี่ครับ นี่ครึ่งหนึ่งครับ นี่ครึ่งหนึ่งครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ครับที่แน่ๆเผาครับเย็นนี้ครับนี่ครับนี่ดังไฟเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผม ฝาก นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนี่เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับกับหนังไฟเรียบร้อยแล้ว เผาอย่างเดียวครับ งานนี้ นี่ครับ สูบใส่นาครับ